เลิกเขาบุบันนะ
สาวไปเลยว่า สาวกี้บ่เจ้านะเออหลานสาวสามีแต่ผู้งามๆได้หลานสาวสาก็ได้สาวสากันยังงาม
งามขึ้น
<laughs> สามาเงินนะ <laughs> ขายอม
เก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บอยู่
เป็นเรื่องสนิม โอเคละ
โอ้อาหารโปรดเลยพี่น้อง
สวนน้ำลายไหลละ
ไปเยอะตั้งแต่อยู่ป่าพวกนี้นะ
ตอนนี้จงท้องรถสาวว่าอะไร
นี่แม่กินดิบจะเป็นแซ่บ
จูมืออีก สุดยอดเลยบ่บ่สน
อื้อหือ
สบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชม สบายดีทรงเดียวสายๆในเด้อทุกคน วันนี้กันนอหลังจากอันลงมาแต่ป่าแต่ดงแล้วก็ค่อยยังไม่ได้ไปหายไปหน้าทุกคน ยังอยู่บ้านคือเก่านอมวันนี้นะสีมา แวะลิ้นเฮินสาวๆทุกคนเอ้ยสีมาตูดน้ำสาวๆนะได้ยินสาวๆเพิ่นเว้าอันเพิ่นสีเฮ็ดพี่เหลือพันกระปุ้นกินประมาณนี้ละทุกคนจะเป็นสิกินกับพี่เหลือนอยังมีหูไปติดตามรับชมเมืองน้ำเดียวนี่ละ เดี๋ยวก่อนไปอันหาให้อยู่ให้กินกันเนาะคอยกาต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่ห้ามาติดตามรับส้มและกะส่งกำลังแรงใจมาเฮือคอยเนาะ
ป้าก็คือเก่า
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้คอยกามาฮอดเฮือนสาสาละโอ้หัวหน้าปะซี่มาฮอดก้อนคอยอีบ่นี่นะ
จะไปดีจะไปดี
ฮะ
กูดังดี
โอ้หูดังดีเนาะ
โตโตมาดอ
บ่เฮินเจ้าไก่ก็คอยยังหูดังดีก็คอยอีก
มีฮอดเนาะ
เออ
ได้หมูจะมีฮอดปีกปลาจะหอมเพิ่นเทิดบุ
หมดแล้วบ่หมูนะ
โอ้ยหมดแล้ว
นั่นแหละมีขึ้นอีหัวหน้าดอนมันได้อีละ
เออได้
มานะหัวหน้าดอนนะ ไปเบิ่งก่อนอยู่อันทางตารางพี่เอ็นเขาเจ้าเฮ็ดไปเลย
ไปดูดิ
ว้าเฮ็ดเพิ่นนี่จะออมแอม สบายดีนุ้ย
เลบงกล้องเลย
สบายดีบ่เจ้าวิเลบังค่ะ สิเริ่มแม่เจ้านั่นล่ะ เจ้าแม่เจ้านะ เอออยู่เทิง เฮ็ดเพื่อสานี้สาน้องเจ้านี่นะกินนุ่นตินบ่นี่นะ เออเฮ็ดนุ่นตินได้ดินบ่
ไปเชื่อเลย
สาวไปเลยอันนี้นะ
ไปพี่น้อง
เจ้าน่ะซื้อนะเลยเจ้าน่ะล่ะ สาวเพื่อเจ้านะ อ๋อ
เอ็ม
เจ้าเอ็ม เออเจ้าน่ะเจ้าออมบ่เจ้าเอ็ม อันนี้เจ้าเอ็ม เย่
ต้องได้10 ตัว
เปิดเป็นแคมทงหน้าทุกคนเห็นบ่ ว้าตัวกข้าวนะ
4-5 ตัว
นี่ เป็นสีเอ็นเฮ็ดเมนูปลาเผาทุกคนเอ้ยเบิ่งแน่ หลายได้ปลาเพิ่นนะแต่เป็นซื้อมาจากโลเนาะยังไม่ได้ถามสาสาก็ทันที่ขึ้นเธอยังอยู่ตารางอยู่นี่อยู่กระซ่ามบี้ก็ยังมีอยู่มื้อนี้มาตูดน้ำสาสาทุกคนเลย ไปป้าก็มีหมานนำมาตูดอยู่เฮิดอีก
เอาไปขึ้นมืออื่นไปอยู่
อย่าไป
จะเลิกเขาบุปันนะ
เดี๋ยวขึ้นเบื้องทางเทิงเฮินก่อนทุกคน มาตัวแม่สาวๆคนการแต่ทุกคนเลย
สบายดี
อือหือ
สบายดี
หลานสาวสาวๆกะอันนี้นะมาแต่ชิเลยคือก็มีเคยเห็นอันนี้นะมาแต่สวรรค์บ่
คนงามพี่น้อง แม่นสาวสวรรค์ได
สาวสวรรค์ก็มา
้
สาวไปเลยว่า
สาวกี้
สาว สาวกี้บ่เจ้านะเออ
เลย เย่เย่น้องกี้สาวสวรรค์
นี่ หลานสาวสาวมีแต่ผู้งามๆได้หลานสาวๆขนาดสาวๆกันยังงาม
เอองามขึ้นนะสาว
<laughs> สะมาเงินนะ <laughs> ขายอม
แน่เอ้ยซื้อกินบ่ล่ะ
เงินเนละ
<laughs> ซื้อมากินบ่ล่ะ
นี่หลานผู้ที่สองอันนี้สาวนุ่มนิ่ม
อันนี้สลาวอันนี้สลาวด้วยพี่น้อง
เฮ็ดเพื่ออันนี้เนี่ยปาดอันพักบ่ เออที่กับพันกระปุ้นเนาะ
กินกับพันกระปุ้น
ปลาจะซื้ออันจักโลคือหลายก็เราก็เห็นอยู่ตารางพุ่นนะ
ซื้อ6 โล
ว่าจะซ่าเออ
เราซื้อมาลงวัด3 โล
เออลงวัดแน่แล้วก็กินแน่เนาะ ทำบุญน้ำกินน้ำ
กินน้ำให้บุญน้ำ
นี่กระปุนไปกับทุกคนป้าต้องเคยหลายนึง
อันนี้นะ
กระปุนนี่จักโล5
5โล
โล
ไปถามแม่ค้าไปซื้อกระปุ้นจนแม่ค้าถามว่าเอาจักโลยืนอึ้งเลยเจ้า จักโลวะอยู่ลงวัดแน่วะจะกินกับทีมงานแน่วะ
<laughs> กามีทื่อบ่ เออ
แม่ค้าบอก5 โลเด้ออ่ะโอเค5 โลก็5 โล
<laughs> แม่ค้าว่าซิบยังซิบอยู่เนาะ
ชิปงงอะไรอยู่
เอออันนี้นะน้ำจิ้มมันบ่
น้ำแจ่ว
เออมีพี่เลยเนี่ยพี่เลยอยู่กับสาวนะเพิ่นก็ค่อยเห็นคือกุ้งบ่
แจ่วหวาน อันนี้กุ้ง
ซื้อกุ้งมาอี
แต่ตอน มาวันนี้คือเลยว่า
เออ
จะกินตำกุ้ง
ไปกินตำกุ้งกันว่ามานำทางนะบ่มื้อนี้ก็เลยจัดไป
เออว่าทางก็เอออันว่าปันว่าอันทางนี้อื่นน้ำลายจนทกปุ้งเลยเพิ่นว่าไปเชื่อปันนะ
<laughs> มาปั่นไปเวะเพิ่นมื้อนี้เออ
เออปันไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มากินน้ำ
ไปแล้วในพานนะแต่อึ้งยังไม่ได้
เดี๋ยวอันมาล้างผักก่อนทุกคน ล้างผักซอยสนิมก่อน แล้วก็เอาเกลือเส้นนี่เนาะ ใส่อยู่ในก็แล้วล้างอ้อยต่างหากมันมีโยกนะอาสา แม่เพิ่นก็เว้าคือเดเสื้อเกลือก็ได้แม่เพิ่นว่า
ฮะ
แม่เพิ่นก็ว่าเออเสื้อเกลือน่ะดีล่ะแม่เพิ่นว่า
ค่าซื้อเขา
อยู่หากันคือเดียวแล้วค่ะเขากินตามไปเลยแล้วเขาว่าต้องเสื้อเกลือกับผ้าเสื้อไปพักเอามาแต่มือแล้วมันอันเขาอันนะ
เรียกใช้ก็เยอะกินดี เบาอีกที่ไม่เขาเยอะกินดี
อันนี้เนี่ยเขาทำแค่เนาะ
เออพักนี่ได้มั้
แซ่น้ำปลาใบมันก็กรอบๆนั่น
เยอะป่ะ
มันก็อันนั้นอยู่มันก็คือเก้าอยู่ครอบอยู่เดี๋ยวมาเอาเกลือมาอันจุ่มนี่
สาวดาพรมาซอยนะ
มาซอยเวะตั้งมาซอยกิน
เออมาซอยกินกินซุ่ม
<laughs> กินอยู่ป้า กินอยู่ป้ามีมาเนี่ยรอบนี้มานำอยู่ฮอดเฮินแหละ <laughs> มีมะเขืออีกทุกคน กี่กับมะเขืออีบ่นี่นะ
พวกไว้มันล้างก็ท ที่แดงๆนะที่ แดงแล้ว
เพื่อแค่เธอเลย เป็นมะนาว
มีแม่ตาดีๆ
ไปเซอร์เฮ้ยมื้อนี้นะ
มันแบบเพชรนะบอก
เฮ้ยนะ
เอาเพชร เผ็ดเอาเพชรแห้งเนาะมันจะหอมเนาะเราตำที่ตรงนั้น
ฮะ พี่ละ
ว้าตัวจะเต็มถังมาพักเอากัน
เปิดนี่นะ
เลิกเอาเชื่อป่ะครับเอา
เจอแบบเดียวอะ
เอาแซ่บๆเด้อ
เดี๋ยวตอนนี้กะพักกะโอ้ได้หลายขนาดทุกคนมึงเนี่ยสองคู่อันนี้ก็ซ้ำนี่อันนี้ก็มาโทอยู่หลุมนี่นะ เดี๋ยวเฮาเวลาสิเอาน้ำแล้วก็เอาเกลือเสื้อแซ่น้ำเกลืออีกแล้วสลับอีกเทื่อนึงว่าพักเอามาแต่เมืองเนาะทุกคน พักกันเขาใช้อันเขาใช้พูยเนาะ ป้าตัวน้ำจิ้มกันทุกคนเต็มหม้อเลย หลังจากค่อยล้างผักยามาเบิ่งทางพี่อีกบัดนี้ เออสกี้เป็นตำอันนี้เอ็ดน้ำเอ็ดเพื่อนี้นะเยอะตำอันกุ้งนะบ่เอ
ตำกุ้งแม่นตำกุ้ง
อสีมือสกี้ได้ทุกคนได้ตำกุ้งมื้อนี้ได้
ตำแจ่วพอแล้วจะตำแรกก็ตำมาแซ่บ
<laughs> ภาษายันมาแสบอยู่
พอแล้วเวลาตำ
ตัวภาษาอันนี้นะอันนี้บ่เอาลงวัดนะ
ตามโต
แม่ทุกคนสามตัวก็เต็มเลยอันนี้นะ
เต็ม
ตัวบางไงบางไงตัวละแม่นโลปลายบ่หรือตัวละโล
ตัวละโลเขาเอาได้
เออตัวละโลปลาเผา
เนี่ยด้วยตาเขาเถอะ
อืม
โอ้ย ค่อยเป็นไหมคะเขาจ้า
เดี๋ยวอันนี้สาสิแบ่งน้ำจิ้มเอาลงวัดทุกคน
เยอะผัดมีม่อนหมูม่อนเนี่ย อันนี้เขาตากไว้เอาลงวัดเอาเส้น
เออ
พาก็มีเฮา
นี้
เออวัดนะคะหม้อบ่
อยู่นี่
อันนี้ก็ข้าวปุ้นกับผักสิเอาลงวัด
ได้ไปที่ได้เดินได้ไปเรื่อยได้
เก็บอยู่เงินที่เด้อ
โอ้แม่
เก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บอยู่
นาลง
พ่อว่าพี่ดี
มาสอนบ่ลงวัดนะมาสอนโอ
ศิลวัตรได้ทีนี้
้ <laughs> ไปแล้ว
ได้ลงแล้ววันนี้ได้
เตรียมเครื่องก่อน
ตอนนี้กาสกี้เป็นกำลังกาเกมเครื่องสีตำกุ้งทุกคนเอ้ย
แม่น
นี่เป็นปลาอันมาอันมะเขือเทศแล้วก็มะนาวอยู่อะมาเล่นนั่นแหละทุกคน
อืม น้ำบ่มีน้ำ
เออมะนาวมาแต่เมืองนั่นนะนั่นพี่คือมะนาวธรรมชาติ
นี่ ปลาแดกใส่เบิดเลยบ่เนาะ
โรตีได้เป็นคนเฮ็ด อือ เชื่อหลายๆโรตีไปแหละนะ
<laughs> สนิม
เออ
สนิมมาเสื้อหลายๆสนิมมักโนโน่สนิม
เชื่อหมดนี่ก็ได้ เออเขามันหลายจ้ะ
โอ้มะนาวกับน้ำอึดดีๆเนาะ
อืม อืม หมากเล็บแกใหญ่นะเฉยเดียว โอ้ยบีบน้ำนี่จนมือลอย
คือมีเอาเซอร์เลย น้ำเปิดมานะ
ยังหลายอยู่ โอ้ยังเหลืออยู่เปียงหนึ่ง
อืมพักเขาเอิ้นพักที่เดียวอันนี้นะ
กห้อง
คนไทยเอิ้นนะนะ
หอมปีบ่
มันบ่
จ้ะ
ลืมละ
นี่ ตำบ่แซ่บๆเลยทีเด้อ
แซ่บอยู่แล้วจ้ะ
มาเอากุ้งเสิร์ฟบัดนี้
อ๋อตัว
เป็นโรตีรสชาติโอเคแล้วบ่
โอเคเหรอชิมนะ รสชาติแบบว่าจัดจ้าน อู้จนรสเลยเนาะ
อืม
เต็มโคกแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
อื
ชิมแล้ว
ม
แซ่บแล้วบ่
แบบ
ขนาดยังไม่ทันได้เสิร์ฟนี่เนาะ
เอาเสิร์ฟเลย
เห็นมาเหลือโคกพร้อมนี่ โคกน้อย
ใส่ทำไม
อืม
ซื้อถุงเงาะน้ำเนาะ ขนาดโคกใหญ่ยังเต็ม <laughs> ป้าตัวมึงเนี่ยทุกคนตามกุ้งนี่นะเต็มโคกคักขนาด อันนี้นะว่าโซนเพิ่นเยอะกินตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่มาตะป้าทุกคนเลยเว้ามานํทางมื้อนี้ก็อาจจะสาเพิ่นก็เลยจัดไปโคกหนึ่ง
เรียบร้อย
จัดให้ ซิซิม
ใช่ไหม
วันนี้คือสนิมซิม
อึบอึบอึบ
เป็นเรื่องสนิม โอเคละ เอ๊ทุกคนปลาเผากระซุกแล้วอันนี้นะสำหรับอันซุมคอยกับทีมงานเนาะอันนี้นะ
อ๋อแม่อ๋อแม่ไม่ให้
ลงวัดนะเป็นแบ่งแล้ว นี่
ลงละ
โตบักใหญ่บักใหญ่มาสอนเพื่อกะขึ้นมาแล้วตอนนี้กะ
มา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 
หนูก็เอาไว้
นี่พักนะทุกคน
ฮอตคิวเฮาแล้วในวันนี้ได้คิวจะคู่กินแล้วล่ะ
นี่ พักนี่นะล้างแล้ว เต็มกระโตกกระโตกบักใหญ่เลยพักกินกับ
ต้มน้อยแม่เบียวหวานเอาน้ำตาลด้วย
เอามาเอากระปุ้นมา
อันนี้เอาไว้
นี่ตำนี่จะสามารถปรุงเครื่องเพิ่มอีทุกคนมาซื้อข้าวปุ้นอี นี่ซื้อผักเพิ่มอีซื้อมะเขืออีกินนี่ไม่ได้ซื้อมะเขือ
แม่กินได้บ่แม่
เป็นบ่
เห็นบ่บัดนี้น้ำลายแตะแล้วคอย
เอ้ย
เฮ้
กะ
กินได้บ่
กินได้กินได้
แสน้ำเกลือละ
กินได้
อืม ปลาตัว ตำกุ้ง ขาดส้ม มันต้องส้มๆสิ
เยซิมบ่นั่นน่ะล่ะ เจ้านางเคินน่ะ
ยาก
เป็นได้เลยซะโอเคแล้วบ่
มะนาวคันเอามะนาวมาเชิญนี่โอเคเลยนี่
เออ มีชมคักบ่เลยเนาะ
อืม ไม่ไหว
สมคือตีขนาด
ป้าบัดนี้สาวๆมาอัน ปาดทุกคนเลยอันนี้น่ะเลิศเนาะเลิศที่ต้มสุกแล้วล่ะ
อืม
เลิศนี่ก็ซื้อมาแตะเมืองบ่
อืม
เลิศเปือเอามาแตะเมืองเลยจ้ะ
อันนี้น่าจะเป็นเลือดควายมั้ง
เออมื้อนี้วันจันทร์ละมันมีอันนั้นเนาะ
ตลาดนัด
ตลาดนัดเป็นไปแต่เช้าบ่เป็นเบานะ
ไป6 โมง
ตั้งแต่6 โมง
แบ่ง
แซ่บละเจ้าซิมแล้วบ่ อือหือเจ้าน่ะกินกุ้งอันนั้นบ่เจ้าน่ะ เออ
ก่อนเลยนะ
มาเอากระปุ้นเสื้อถ้วยเสื้อจานก็ทุกคน
ดูอยู่ คิดมันอยู่5,000 ตัว4,500เนี่ย
ไม่มีพ่อจำนองมีอีบจานนะจ๊ะ จานถ้วย
หมดแล้ว ยังปลายังไม่ได้เชื่อจะปลาไปเลย
บุญเนี่ย
เฮ้ยปลานะ
เด็กกระปุ้นกะเสื้อจานแล้วเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวมันนี้มาเอาปลาเสื้อถ้วยก่อน ปลาถ้วยนี่น้อยจ้ะตั้งอันนี้เท่านั้นแหละเนาะ
เดี๋ยวเราเลย
เอ็นนี้บ่ โยถ้วยมันหอม
เอ็ดอะไรก็ได้ จานนี้ลูก
จานหมดแล้ว
แหม
โอ้ฮ้อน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  อือหือนี่
เออ
เนี่ยตัวสแอมเอ๊ตัวใหญ่อีหลีเจ้ากินตัวเลอ ฮะ กินตัวใหญ่ๆนี่เออกินหมดบ่ตัวเดียวนี่นะ
คนเบิ่ง
มีหมด
คลิปแล้วก็
อืม
ไปหาเบิ่งเลย
เขาเนี่ยบ่ต้องเลยเนาะเขาเนาะ โอ้อาหารโปรดเลยพี่น้อง
สวนน้ำลายไหลแล้ว
เขาเยอะตั้งแต่อยู่ป่าพวกนี้นะ
จนไปหาซื้อมากินกันได้
อืม
จากเดินแล้วเจ้านะ
จากท้องจากเดือนเลย
ปลายเดินแล้วตั้งแต่เกิดพุ่นละท้องเถอะ
เรียบร้อย อันนี้จ้ง
แต่ในอีเมลเอาขนมไปกินแต่ป้า
เขากินผู้เดียวว่าแซ่บไม่เฮาเลยเขาต้องกินหลายคน
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็ตำกุ้งกันแล้วเรียบร้อยแล้วพวกนี้
มาเลยพร้อมลุย
อ่ะตอนนี้เฮาจัดกระตุกก็ทุกคนกระตุกอะ รู้สึกว่าจะหอมเกินไป
ก็ต้องทอดเอาหน้าน้ำนะ
ป้าค่ะฮันละ อันนี้เด้สะอันนี้ก็อันนี้ภาษาอาจารย์เยอะก็ได้จ้ะ
ในกลางคืน
เอากลางคืน
โอ้โอ้โอ้ ปลาเฮากับเฮาเอาเฮาเธอสุดก็เฮากะ
พักกะหลายพ่อพัก ปลานี่แล้วจงห้าวกับกระปุนนี่นะพอแล้วเนาะเอาห้าวสำนักก่อนเนาะ
เออ
เออ
มันจะเอาไหม
ตัว
ปลาตัวใหญ่นี่เฮาก่อน
กระตุกใหญ่ทุกคน
ตัวน้อยแล้วเดี๋ยวเฮา น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
<laughs> เสาเอ็มเออ
นี่น้ำจิ้ม
เสาเอ็มมันแน่มึงกินตัวใหญ่
ยับไปอีกไปเลย
นับไปแล้วนะเนาะ
ยับไปอีกลูกยับขึ้นยับขึ้น
ยังแต่ได้ที
ยังบ่ทันได้ที่ยังเฝ้านั่ง ยับขึ้นยับขึ้น เอ็กเกิลเพลงอันนั้นอยู่เอ็ม
เอาตามแล้วตามแล้ว
โอเคละนั่งได้
มามามาดิ ต้องพัดดิ
พัดเด้พี่เด้
พินดิ
มาเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยเนาะ
มาสาวๆจะกินอันนี้ได้ในเมนูอันนี้นะ ตำกุ้งดิบ
กินตำข้าวปุ้น
อืม นางนวล ยังให้กินข้าวแต่เช้านี่
กินได้บ่แม่
เป็นซาโซมาว่า
กินได้บ่
มากินตำอันนั้นเยอะมากินปลาเผาเยอะ
เอ้ย
เยอะ
มาเลย
เจ้าคันบัดบีเห็นเนาะ
วันมาม่า
เจ้าคันบีว่าง
ไปหาไอ้เพิ่น
สำคัญเป็นมีว่างเด้
เออ
บ่ค่อยนี่จงท้องรถเดี๋ยวสาวว่าอะไร
<laughs> ไม่กินข้าวแต่เช้านี่ลูก
เออพี่ดี จะนอดเพน
<laughs> ว่าแต่บอกคอนเด้อสะพอนก็คือเดี๋ยวไม่กินข้าวแต่เช้า
กินป่ะ ไม่ได้กินก้อนเด้อ มีเยอะกว่าปลานะลูก เอาพัดเลย
ป้าต้องเป็นแต่แซ่บเลยนะปังเสียงกับกรอบกรอบ
พัดไปเถอะ
มาทุกคนกินพันกระปุนน้ำเดียวเด้ออยู่บนสารแล้วก็ตามกุ้งอีก
มาเด้อมาเด้อ
หลายคน
มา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 เอาพัดไปเรื่อยๆพัดนะ นอนรับแล้วบอก
เบิ้งสดก่อน
ไปว่ามันหมอมือได้
จะมันมีได้น้ำโหนมเลยจ้ะ คือชิโน่แห้งเมื่อกี้ก็ขึ้นน้ำ
กินได้บ่อยแล้วค่ะ
ลองเบิ้ง ลองมึงเป็นแต่แซ่บ ปกติคนไม่ได้กินได้
อันนี้แหละขนาดน้ำในต้มซุป
ค่อยว่าแจง
มาอันกับทีมก็ดูเดี๋ยวจะกินเองแหละโอ้ยพี่
ค่อยกับตะเก้ากันไปกินได้กุ้งดิบนะ
เจ้าไปเนาะ
อย่าดึงมัน
มันหวานเนาะ
แซ่บบอก ทำมันสดให้แซ่บ
เลยลอยไปน้ำแล้วคุกเยอะ
แซ่บลอยดังๆดูให้คักเลย
มา เอ้ย อ้าว ก็กินไม่ได้กุ้งน้อยไปกุ้งใหญ่ไปกินได้
เดี๋ยวมันเป็นแต่แซ่บ
น้อยเขาไปเที่ยวกินน้ำมันนั่นง่าย
อดไม่ได้
เนี่ยเขามันใหญ่เหรอ ลุงกุ้ง
สดระบบสอนเจ้าที่สดน้ำคักๆนะ
สุดละสุดละแล้ว
งานระบบ <laughs> เป็นยังไงตัวนิ่ม
อร่อย แซ่บนอนเลย
เสียงใส่แซ่บแห้ง เบิ่ง เสื้อมะเขือกรอบๆนี่
ขายดีคือต่ำนะ
เดี๋ยวนะ
โยกกระโตกเข้มนั้นบ่
โย
ปลา
นี่แม่กินดิบจะเป็นแซ่บ
ตัว อาจูมืออีก
กินมันแซ่บ ข้าวๆเลยนึง
เด้อ อื้อหื
เจ้ามัน
กินข้าวเลย
อสุดยอดเลยบ่บ่ซอน
อือหือ
อื้อหือ โอ้สาๆแห้งกระเต็ก
กินเลย
รับตารับตาบ่คือสีแซ่บคัก
ใจสโพสด้วยเนาะ
แต่เอ็มเด้
เด้อสาวแอมนะรับตาบ่ หืม
อู้เอ็มกินพัน
เออ เป็นกินปลาได้เป็นหมาอยู่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่เป็นเว้า แซ่บบ่ล่ะ หืมโอ้ห่อผักอีก
ยอมเลย
ถ้าได้วางเนาะ มาเฮาป้าเพิ่นเลยถึงว่ามาแซ่บหรือบ่แซ่บ
ตอนนี้กำลังการอยู่นะ
สาวเอ็มนี่จะแซ่บบ่เอ็ม โอ้ โหจะกินอะไรเจ้าน่ะกินกุ้งหรือกินปลา ไม่อีกแล้ว
สมอยชีสรถ
อื้อหือ
กุ้งมีตัวละค่ำตัวละค่ำนะ
แซ่บบ่เจ้ากี้
แซ่บ
อืม ทั้งตำทั้งพันกระปุนกับปลาเผาอีทุกคน
อือหือ หวานจ้อยๆเหรอ
อ้าตัว
หวานบ่
อืม
สาวนิ่มเฮ็ด
แซ่บกินเบอร์ก็แซ่บหลายๆคน
ตักเตโบกเลยบ่นิ่ม
กินหลายคนเนี่ยกินได้เลยกันแซ่บ
นี่แต่ละพรกินเบอร์ก็แซ่บเด้อคนหลายคน
อื้อหือ นี่ตอนนี้กะผู้กินอิ่มแล้วทุกคนเก่งตับนี่ซาซานะอันนี้นะสิเอาไปเฮ้ออันป้าดาบ่
อืม กับแม่เป็นไปวัดกันมา
เดี๋ยวค่อยอันหาเก็บเครื่องเก็บของตอนนี้เว้นก็จะไปเฮิงได้บ่ซาซา
จังเลย
เออ
เจ้าล้างแล้วจังมา
ค่อยล้างแล้วบ่ยังมานะ อันข้อมกกับใจได้หลายนะซาซาที่เลี้ยงมื้อนี้ เดี๋ยวก็ไปหาอันเก็บเครื่องเก็บของก่อนสิล้างถ้วยล้างโบงทุกคน กินเป็นอันนี้นะวะ
กินอยู่บ่เนี่ย
อ่า
ไปไม่เวลาพูดกับเรา
ไปไล่
เอา
ฮะ
นี่น้ำใส่น้ำพักนี่ดิ จะล้างนะผีคนนึง
ล้างมาอะไรละกะเอาล้างกระสาบน้ำมาไล่อีกพันหนึ่ง
สิเลยละอันนั้นก็นะ เออ สิเลยละอันทูที่นี่นะเว้นใช่ละ เจ้าเออ เดี๋ยวล้างกระชามเอ็ดน้ำเอ็ดอันได้ล้างที่โชว์
ย่ออันนั้นมาพักจอให้ละ
เดี๋ยวมันก็ออกบ้างออกออกบ้าง
เก็บมาหมดแล้วบ่นิ่มเก็บเอามาหมดแล้วเด้อถ้วยโบงแล้วเริ่มมันอย่างนั้นก็มาล้างเลย
เจ้า
มันมีของเนาะเก็บไปล้างก่อน
ไม่ได้ลายกันนี่
นี่กินส้มมาอันนี้ต่ออยู่บ่
มานี้ต่ออยู่ของกินของ
พอ
พอเอาตัว
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอกค่อยกากินพันกระปุ้นอิ่มแล้วนะ มีพันกระปุ้นกับปลาเผาแล้วก็ตำกุ้งแน่ทุกคนเลยสาๆเป็นเล้งวันนี้นะ กินยานแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะ แซ่บแซ่บทุกคนเลยกินหลายคนนอกกินยวนสาสาสาเป็นเลง เดี๋ยวอันสำหรับคลิปนี้กะก็จบเพียงแค่นี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและกับผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบเพอเดี๋ยวไม่ทุกคนบ๊ายบาย